สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ชวนเพื่อนๆนะคะ ถักลาย puff star นะคะ ลายดาวหรือว่าลายดอกพิกุลนะคะ ก็ไว้ใช้สำหรับทำหมวกก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเราจะพาเพื่อนๆมา ลองทำนะคะ ก็มันก็จะเป็นดอกๆแบบนี้นะคะ เหมือนดาว ก็เป็นดอกพิกุล ก็ ใช้ทำเป็นผ้าพันคอหรือว่า ทำเป็นหมวกหรือว่าจะทำเป็นชิ้นงานอื่นๆก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะนำมา ชวนเพื่อนๆลองหัดทำหัดถักกันดูนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ก็ดึงให้มันแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็พัน รอบ พันหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ดึงสังเกตว่าจะดึงเส้นไหมให้มัน ยาวออกมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงในช่องโซ่นะคะ ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มอีก ก็ครั้งที่สองนะคะ แล้วทีนี้เรา จะทำการล็อกนะคะ แต่ว่าเรา จะใช้นิ้วกลางนะคะ ดึงเหนี่ยวเส้นไหมไว้นะคะ แล้วก็ทำการดึงไหมลอด ทำการดึงไหมลอดเลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวไหมตัวเส้นข้างในออกมาด้วย ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ ใช้เส้นไหมเกี่ยวเส้น ที่เราใช้นิ้วกลาง ล็อกไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วทีนี้เราก็เกี่ยวเส้นไหมผ่านนะคะ ผ่านห่วงที่หนึ่ง แล้วก็ผ่านสองห่วงเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ดึง ดึงเส้นไหมให้ยาวออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็พัน จิ้มลงไปนะคะ ทำเหมือน อันแรกนะคะ จิ้มลงไปสอง แล้วทีนี้เราก็ จะล็อก แต่ว่าเราก็ใช้นิ้วกลางนะคะ เหนี่ยวเส้นไหมไว้นะคะ แล้วก็ดึงลอด แล้วทีนี้ก็ใช้เข็ม ดึงเส้นไหมที่เราเหนี่ยวไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ พัน พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลอดห่วงครั้งที่หนึ่ง ลอดสองห่วง ค่ะ ก็จะได้เป็น อันนี้แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราจะทำไป ทั้งหมด เจ็ด เจ็ดครั้งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้มันได้ แล้วก็เหนี่ยวเส้นไหมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดึงลอด เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะว่าอาจจะงงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ทำไปช้าๆนะคะ วิดีโอนี้จะ ทำไปแบบช้าๆจริงๆนะคะ เพื่อให้ทำกันได้ทันนะคะ ก็ดึงเส้นไหมให้มันเท่าๆกันนะคะ ให้มันตึงๆเท่าๆกัน ค่ะ แล้วพอจะล็อกไหมก็อย่าลืมต้องใช้นิ้วกลางเหนี่ยวเส้นไหมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดึงลอด แล้วค่อยใช้เข็ม ม้วนเอาเส้นไหมที่เราเหนี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ ลอดผ่านห่วง หนึ่งครั้ง แล้วก็ลอดผ่านสองห่วงอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ หนึ่ง ก็ดึงเส้นไหมให้ยาว แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงตรงช่องว่างเลยนะคะ ก็ทำไป ตามความต้องการของเพื่อนๆนะคะ ว่าต้องการให้ชิ้นงานมันยาวหนาแค่ไหนนะคะ แต่วันนี้เราก็ จะมาสาธิตทำให้ดูนะคะ เพราะว่า ใกล้หน้าหนาวแล้วสำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำเป็นผ้าพันคอหรือว่าผ้าคลุม หรือสามารถดัดแปลงเป็นหมวกได้นะคะ หรือว่าใช้ตกแต่งชิ้นงานอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ ทำ อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ก็ทำไปให้มันครบเจ็ด เจ็ดครั้งนะคะ ส่วนสำหรับจำนวนในการ พันหัวเข็มดึงขึ้นเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะได้หนาเราก็พันไปสัก สามสี่ ครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็ไหมเส้นใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็สองครั้งก็พอดีแล้วค่ะ ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ คือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถามกันก็ได้นะคะ อย่าลืมเหนี่ยวเส้นไหมไว้ตลอดนะคะ ใช้ นิ้วมือนิ้วหนึ่งกดให้เส้นไหมมัน อยู่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรวบเส้นไหม ค่ะพอถักครบเจ็ดครั้งแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็โซ่หนึ่งก็ดึงเส้นไหมให้มันยาวขึ้นมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม จิ้มลงช่องเดิม สองครั้งนะคะ อันนี้เราจะเริ่มถักชั้นที่สองนะคะ ก็คือพอได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะยังไม่รวบไหมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาถักจิ้มที่ช่องที่สองนะคะ ก็พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลง ช่อง ที่สองนะคะ ดึงไหมสองครั้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในช่องถัดไปนะคะ ก็ดึงเส้นไหมขึ้นมาสองครั้ง เหมือนกันนะคะ ก็จะได้กลุ่มไหมในในเข็มแบบนี้นะคะ สามกลุ่ม แล้วทีนี้เราก็จะทำการรวบห่วงนะคะ ก็ โดยการใช้นิ้วกลางนะคะ เกี่ยวเส้นไหมไว้ก่อน แล้วก็ดึง ใช้เข็มนะคะ พันแล้วก็ดึงลอด ลอดห่วงไปเลยนะคะ รวบไปให้มันได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องค่อยๆทำหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นไหมมันจะหลุด แล้วเราก็เกี่ยวไหมที่เราเหนี่ยวไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็ดึงปลาย เส้นไหม ดึงแบบนี้นะคะ ค่ะให้แน่นๆ แล้วทีนี้ก็จะทำการล็อก ด้วยการ ถัก ลอดห่วงครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลอดสองห่วง แล้วก็ ถักโซ่นะคะ ดึงเส้นไหมออกมาพร้อมที่จะถักอีกนะคะ แล้วก็จิ้มตรงช่องข้างบนนะคะ จะมีช่องข้างบน ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่รวบนะคะ ก็เหลือไว้ในเข็มก่อน แล้วก็มาจิ้มช่อง ข้างๆกันมาเลยนะคะ คือเราจะรวบเมื่อเราถักได้สามช่องเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะรวบ อันนี้ช่องที่สองนะคะ แล้วก็ช่องที่สาม ก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วทีนี้ก็จะรวบห่วง ก็ใช้ นิ้วกลาง เหนี่ยวเส้นไหมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เข็มพัน แล้วก็ดึง ลอดเลยนะคะ อันนี้อาจจะทำไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆทำไปก็ได้นะคะ ค่อยๆดึงลอดผ่านเส้น ห่วงตัวนี้ไปให้มันหมดนะคะ แล้วก็ใช้เข็ม ดึงเส้นไหมที่เราเหนียวไว้นะคะแล้วก็ดึงเส้นไหมให้ตึงนะคะ แล้วก็ลอด หนึ่งห่วง พันไหมพรมแล้วก็ลอดหนึ่งห่วงนะคะแล้วก็พันลอดสองห่วง ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่นะคะแล้วก็ดึงเส้นไหมให้ยาวออกมา แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มข้างบนนะคะเราก็จะทำแบบนี้จน จบครบชิ้นงานของเรานะคะเพื่อนๆก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็จะจิ้มให้มัน ถักให้มันได้ครบสาม สามช่องแล้วค่อยลอดห่วงนะคะ เราก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องค่อยๆทำนะคะ ตรง ลอดห่วงเนี่ยแหละค่ะที่มันจะค่อนข้างจะติดขัดนิดหน่อยเพราะว่า เส้นไหมพรมมันเยอะนะคะเวลาลอดมันก็อาจจะหลุดได้ ค่ะเมื่อทำชั้นที่สองเสร็จแล้วเราจะมาทำชั้นที่สามนะคะก็ดึงเส้นไหมพรมแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็ ไหม ดึงไหมขึ้นมาสองครั้งนะคะก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าทีนี้เราก็จะทำการ ล็อกห่วงเลยนะคะ ก็ก่อนล็อกห่วงก็ให้เหนี่ยวเส้นไหมไว้เส้นหนึ่งนะคะ ค่ะก็ทำแบบนี้ล็อกห่วง แล้วก็ลอดห่วงหนึ่งครั้งแล้วก็ลอดสองห่วงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่นะคะดึงเส้นไหมขึ้นมาให้ยาวๆนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงสองครั้งครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาจิ้มตรง ช่องนี้นะคะ ตามที่ทำเลยนะคะ ก็ดึงเส้นไหมขึ้นมาสองครั้งนะคะ แล้วก็มาจิ้มอีกช่องหนึ่งถัดกันไป ให้เส้นไหม ที่อยู่ในเข็มถักเนี่ยนะคะมีสามกลุ่มแล้วเราก็ค่อยทำการล็อกห่วงถักลอดห่วงนะคะ ก็ใช้นิ้วกลางเหนี่ยวเส้นไหมไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงเส้นไหมลอดห่วงนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเกี่ยว แล้วก็ดึงไปด้านหนึ่งให้มันตึงๆแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ถักลอดห่วงครั้งที่หนึ่งแล้วก็ลอดสองห่วงอีก หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็ดึงเส้นไหมให้ยาวๆออกมานะคะ แล้วก็ถักพันหัวเข็มจิ้มลงที่ช่องเดิมเนี่ยนะคะ สองครั้ง แล้วก็เราก็ยังไม่ลอดห่วง ไม่ทำการล็อกห่วงนะคะ แล้วก็ช่องถัดมานะคะ ก็ถักสองครั้งเหมือนกันนะคะ ก็ถักสองครั้ง แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องที่สาม ก็ช่องถัดมานะคะ ก็ดึงเส้นไหม พันหัวเข็มแล้วก็ดึงเส้นไหมสองครั้งนะคะ ก็จะได้ไหมสามกลุ่มในเข็มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการ ล็อกห่วง ก็ใช้นิ้วกลาง เหนี่ยวเส้นไหมไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยดึงลอด ก็ค่อยๆดึงนะคะ ก็ดึงลอดแล้วก็ใช้เข็มเกี่ยวไหม แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ตึงๆ ก็เราจะทำแบบนี้นะคะ วนไปจนครบชิ้นงานเลยนะคะ ก็สังเกตว่าเราขึ้นรอบที่สามนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเป็นตัวดอก พิกุลหรือว่าเป็นตัวดาวให้เราแล้วนะคะ แล้วก็ ถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือถักให้มันได้สามกลุ่มไหมในเข็มนะคะ ค่อยทำการ ถัก เมื่อถักเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ตัว ลายมันก็จะเป็น เหมือนดาวนะคะ หรือว่าเหมือนดอกพิกุลนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการถัก puff star ของเรานะคะ หรือลายดอกพิกุล ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ